มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่น่ารักเนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักนั่นเองนะครับผมนะสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผม จี เอ็ม จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะเขาได้ปล่อยทางด้านของ trailer นะครับผมหรือว่าทางด้านของตัวอย่างอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม มานั่นเองนะครับผมนะตอนแรกเนี่ยหลังจากดูจบแล้วเนี่ยคิดว่ามันจะจบนะครับผมนะแต่ที่ไหนได้มันยังมี part ต่อนะครับผมนะหรือว่า part ที่สองมานั่นเองนะครับโอ้แม่เจ้าหัวจะปวดนะครับผมนะฮะคือไม่คิดเลยนะครับว่า จี เอ็ม มันจะยืดเยื้อได้ขนาดนี้นะครับผมนะคือรอมาแล้วนะครับผมนะตั้ง ห้าหก เดือนคุณผู้ชมฮะแล้วมาบอกกันทำไมนะครับว่ามีทีมงานเพิ่มขึ้นนะครับแล้วบอกทำไมนะครับว่าไปจับมือกับนู่นนี่นั่นนะครับแล้วมาบอกทำไมอีกนะครับว่าจะมาเร็วกว่าอัปเดตที่ผ่านมานะครับผมนะโหยให้ความหวังแม่งโคตรสุดอะคุณผู้ชมฮะเอาพูดก็พูดเถอะนะครับผมนะถ้าอัปเดตนี้แม่งมาจริงๆเนี่ยแม่งทำให้พี่ผิดหวังแม้แต่นิดนึงนะครับผมนะคุณลบเกมทิ้งแน่นอนนะครับผมนะหยอกเล่นนะครับใครจะไปกล้าลบนะเออเกมเขาดีขนาดนี้นะครับผมน้องๆโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมนะรู้สึกมันจะเลอะเทอะไปไกลแล้วนะครับผมนะฮะและล่าสุดนะครับผมนะทางผู้พัฒนาได้มีการโพสต์อะไรบางอย่างออกมานะครับผมนะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพอะไรบางอย่างนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะฮะสุ่มผลในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะมาจากน้องเกเรเกินไปนะครับผมนะเขาบอกว่าผมมีสูตรนะครับผมเดินไปที่หน้าคนสุ่มนะครับใช้ skill Z ของผลอะไรก็ได้นะครับผมนะแล้วก็พิมพ์คำว่าคิมิโนโตะด้วยนะครับผมนั่นแน่ นั่นแหละนะครับผมนะแล้วเขาก็บอกว่าได้ผลบิ๊กมัมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะได้ทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับผมนะขออนุญาตใช้ skill ผลแมกมาเลยนะครับผมเป็น skill Z นะครับผมแบบนี้ฮะบึ้ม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 อ้าวปิงปิงฮะผมนะโอ้โห ปิงไม่เป็นท่าเลยนะคุณผู้ชมฮะช่างมันนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับผมนะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะให้เราทำการพิมพ์คำว่าคิมิโนโตะนะครับผมนะฮะคิมิโนโตะนะครับผมนะคิมิโนโตะนะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็กด enter ไปเลยนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันนะครับมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะถ้าได้ผลดีนี่คือโคตรดีคุณผู้ชมฮะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลลับเบิลนะครับผมนะหรือว่าผลสไตล์ฟ้าฟ้าโอ้ลิ้นกูพันกันเลยนะครับน้องๆขอโทษด้วยนะครับผมนะกูตกใจเหรอเฮ้ยเป็นทางด้านของผลสายฟ้าเฉยครับผมนะเป็นผลราคาหลักล้านนะครับผมนะค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ไม่ค่อยมีคนใช้นี่งงเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับผลนี้เนี่ยขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเก็บเอาไปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับผมนะจากน้องเกเรเกินไปนะครับผมนะที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะฮะโอเคผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้กันต่อเลยนะครับผมมาดูซิว่า จี เอ็ม เนี่ยจะสปอยอะไรมาอีกนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในหน้าทวิตของ ไอ พี Inda เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งทวิตตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมเลยนะครับผมนะฮะเขาโพสต์มาเกี่ยวกับรูปภาพนะครับผมนะประมาณ ส สามสี่ รูปภาพด้วยกันนะครับผมนะซึ่งรูปภาพแรกเนี่ยเป็นรูปภาพของผลไฟแน่นอนนะครับผมนะที่ถูก rework นะครับผมนะ skill ทุก skill แน่นอนนะครับผมนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับดูจากในรูปแล้วเนี่ยนะครับผมน่าจะเป็น ulti นะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นลูกบอลไฟบรรลัยกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะลักษณะเหมือนดวงอาทิตย์เลยนะครับค่อนข้างที่จะร้อนแรงน่าดูนะครับผมน่าใช้มากๆนะครับผมนะฮะส่วนที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกใจมากๆเลยนะครับผมนะผ่านไปเพียงแค่สองชั่วโมงเนี่ยมียอดกดไลค์เนี่ยสูงมากๆนะครับผมนะฮะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการประทับใจนั่นเองนะครับผมนะเขาก็บ่งบอกอยู่นะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์รูปไฟก็น่าจะเป็นผลไฟนั่นแหละที่ถูก rework นะครับผมนะฮะและรูปภาพต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลมืดของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำการดูตัวอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะว้าวเลยทีเดียวนะครับผมนะรู้สึกว่าผลมืดในอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นสายผลแบบเต็มตัวแล้วนะครับผมนะไม่แน่ใจว่าจะยังเล่นสายดาบได้อยู่หรือเปล่านะครับผมนะฮะถ้ามันมี skill จับที่ดีนะครับผมนะอาจจะเล่นสายดาบได้อยู่ก็ได้นะครับผมนะแต่รู้สึกว่าลักษณะ skill เนี่ยมันจะเอื้อต่อการเล่นสายผลมากกว่านะครับผมนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะคิดว่าผลมืดจะยังเล่นสายดาบได้อยู่หรือเปล่านะครับผมนะหลังจากที่ดูตัวอย่างไปนะครับผมนะฮะและรูปภาพต่อมานะครับผมนะเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนเลยนะครับผมนะลักษณะ skill นะครับผมน่าจะเป็นทางด้านของผลยางนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งผลยางนะครับผมนะยังไม่มีข้อมูลใดชี้ชัดนะครับว่ามันเป็นการตื่นนะครับผมหรือว่าเป็นการ rework skill กันแน่นะครับผมนะฮะถ้ามันตื่นเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยนะครับผมนะถ้ามัน rework เนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยอีกเหมือนกันนะครับผมนะฮะเพราะว่าผลนี้เนี่ยนะครับผมไม่มีการขยับขยายหรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรมานานแล้วนะครับผมนะสำหรับผลยางของเรานะฮะรูปภาพทางขวามือนะครับผมนะขออนุญาตขยายสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมแบบนี้ฮะหลังจากที่เราขยายขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นทางด้านของเกล็ดหิมะนะครับผมนะฮะอ่าเป็นดอกๆแบบนี้นะครับเราคาดเดาแบบนี้นะครับว่าน่าจะเป็นทางด้านของผลน้ำแข็งไม่ก็ผลหิมะนะครับผมนะฮะคิดว่าน่าจะมีสองผลนี้นะครับผมนะที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำแข็งหรือว่าหิมะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะถามว่ามันเป็นผลไฟได้ไหมก็ไม่น่าใช่นะครับผมนะผลไฟบ้าอะไรมีน้ำแข็งนะครับผมนะฮะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมนะสังเกตดีๆที่ตัวลิปอินดานะครับผมนะฮะมันมีทางด้านของอาวุธเนี่ยสองชิ้นด้วยกันนะครับผมนะมีทางด้านของโพนะครับผม วี หนึ่ง แล้วก็มีทางด้านของหอกอะไรสักอย่างนะครับผมนะซึ่งท่าถือของมันเนี่ยโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะถามว่ามันคือหอกคาตาคุริหรือเปล่านะครับผมถ้ามันเป็นหอกคาตาคุริเนี่ยทำไมพลังที่มันใช้ออกมาเป็นทางด้านของพลังผลหิมะนะครับผมนะหรือว่าเป็นคลื่นพลังพายุเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะคิดว่ามันน่าจะมีการปั่นกระแสเกิดขึ้นนะครับผมนะทางด้านของตัวลิปอินดานะครับที่คิดว่าแม่งเหลี่ยมแน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะคิดเห็นยังไงกับรูปภาพนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นผลอะไรนะครับและถามต่อนะครับว่าถ้ามันเป็นพลังของผลปีศาจขึ้นมาจริงๆเนี่ยทำไมมันถึงถือดาบอยู่นะครับผมนะลักษณะเหมือนมันเพิ่งใช้ไปอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าทางด้านของผู้พัฒนาเนี่ยมึงจะปั่นกระแสหรือเปล่านะครับผมนะมีการแบกโพไปแบกโพมานะครับผมนะหรือว่าสร้างกระแสกันแน่นะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดอีกเหมือนกันนะครับว่าดาบที่เห็นนี้นะครับผมนะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเป็นเครื่องแต่งกายใหม่ของ อาร์ ไอ พี Inda หรือว่ามันจะเป็น skill ใหม่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะคือแบบมึงถ่ายติดมาเพื่ออะไรนะครับผมนะอย่างเช่นรูปภาพนี้นะครับผมนะก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่ามันมีหอกอะไรนะครับผมนะที่มันใช้ skill แบบนี้ได้หรือว่ามันจะเป็นอาวุธใหม่นะครับผมอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมนะก็ได้เพียงแค่มโนแล้วก็เพ้อไป วันๆนะครับผมนะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มีข้อมูลลึกๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะอย่างรูปภาพนี้นะครับผมนะมันก็แบกโพมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะว่าเขาจะสร้างกระแสขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าปั่นกระแสอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรูปภาพนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะลักษณะของ skill เนี่ยมันก็สวยดีนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้อาจจะดูจริงจังไปสักนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมนะอาจไม่ได้ติดตลกหรือว่าไม่ได้ติดเล่นอะไรก็ขออภัยด้วยละกันนะครับโอเคนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.